ป้าแสงมาแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าไม่ได้ไปขายขนมครก เขาให้อยู่บ้าน วันนี้ลูกสาวกับลุงไปขาย อยู่บ้านก็ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆ ต้องทำงาน นี่งานของป้า เราก็ต้องขึ้นกล่องไว้ เวลาถ้าเกิดว่าเราไปทำที่ร้านเนี่ยมันจะไม่ทัน เพราะลูกค้ามันจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พออยู่ว่างๆเนี่ยป้าก็ต้องมาขึ้นกล่องไว้เรียงไว้ ป้าจะมาเล่าเรื่อง ทำไมป้าถึงมาขายขนมครก มันเป็นอาชีพที่ จะเรียกว่าต้องใช้ความอดทนก็ใช่นะ เพราะว่ามันร้อน มันต้องอยู่หน้าเตาตลอด แต่มันร้อน มันร้อนก็จริงทุกคน แต่ว่ามันสามารถที่จะเลี้ยงครอบครัว ส่งลูกเรียน ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ได้สบายสบายเลย เนี่ยแหละเหตุผลที่ป้าเลือกที่จะขายขนมครก รู้จักพี่อยู่คนหนึ่งนานแล้ว พี่เขาขายขนมครกนี่แหละ แต่พี่เขาไม่ได้ทำเอง ไม่ใช่ชุดสูตรของเขานะ เขาซื้อแฟรนไชส์มาแล้วเขามาขาย อุ้ยแต่เห็นเขาขายแล้วแบบมันขายดีมาก เพราะว่าขนมครกเนี่ย คือไม่ค่อยมีคนทำ ไม่ค่อยมีคนขาย เพราะว่ามันก็อย่างที่ป้าบอกแหละว่ามันร้อน มันต้องอยู่หน้าเตาตลอด เขาก็ไม่เลือกขาย ป้าก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันน่าจะดีนะ เราขายของที่แบบคนที่เขาไม่ชอบขายกันน่ะ มันน่าจะขายดี ถ้าเราทำสูตรอร่อยอร่อย สูตรของเราอร่อย อย่างเงี้ย ป้าก็ว่าน่าจะขายดี ป้าก็เลยตัดสินใจเลย เอาเลยวะ ขนมครกนี่แหละ ที่จะเลี้ยงครอบครัวเราได้ <laughs> ก็ทำมาพัด ก็ลองผิดลองถูกมาเยอะนะ ไอ้เฉพาะสูตรเนี่ย สูตรแป้งเนี่ย ลองทำหลายๆหลายวิธี เอาอันนั้นมาผสม ตัวนี้มาใส่ เฮ้ย ใส่ตัวนี้แล้วมันจะดีหรือเปล่า เฮ้ย ใส่ตัวนั้นแล้วมันจะโอเคไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองมาตลอด จนป้าก็ สูตรป้านิ่ง เราได้สูตรแป้งของเราเอง เราผสมของเราเองเป็นสูตรเฉพาะของป้าเลย ป้าก็ได้สูตรของป้ามาลองผิดลองถูกกันเนาะ ขายดีมากเลย แล้วก็กระทงกะทิก็ขายมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็หลายปีอ่ะ ขายมาจนลูกค้าก็ติด ลูกค้าก็บอกว่า เอ้ย บางคนเขามาเขากินของเราประจำเนาะ เขาก็บอกว่า ป้า ขนมครกเนี่ยป้าซื้อแฟรนไชส์มาหรือว่าเป็นของป้าเอง เขาก็ถามป้าอย่างเงี้ย ป้าก็เลยบอกเขาว่า เป็นสูตรของป้าเอง ป้าไม่ได้ไปซื้อแฟรนไชส์เขาหรอก เป็นของป้าเองเลย ป้าทำเอง เขาบอกอร่อยมากเลยเนี่ย ทำไมป้าไม่ขายแฟรนไชส์ เขาก็เลยว่าอย่างนี้ ป้าขายแฟรนไชส์ไหมเนี่ย แฟนผมอ่ะ คือแฟนผมอ่ะเขาไม่มีงานทำตอนเนี้ย เริ่มแรกเลยนะ จุดเริ่มแรกที่ป้าจะมีแฟรนไชส์เป็นของตัวเอง เขาก็ถามป้าว่า ป้า ป้าสอนสูตรไหม ปล่อยสูตรไหม เนี่ย แฟนผมอ่ะ เขาอยู่บ้านเฉยๆ เขาไม่มีงานทำ เนี่ยของป้าเนี่ยสูตรมันอร่อย มันโอเคเลยนะ ป้าก็เลยบอกว่า เออ เอาสิ เดี๋ยวป้าสอนให้ เดี๋ยวป้าขายแฟรนไชส์ ก็เริ่มเลยนะ ตอนนั้นมาก็จะเริ่มมีลูกค้ามาติด มันมีคนแรกมาติดต่อก่อน โอ้ย ป้าก็ตื่นเต้นมากเลยว่า อุ๊ย ขนมครกเรามันขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันมีคนชอบขนาดนั้นเลยเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย รสชาติมันถูกใจเขาขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอย่างงี้ แต่มันก็ขายดีนะ แล้วเราก็ขายหน้าร้านด้วย โอ้โห ขายดีมาก นี่แหละ มันก็เป็นอาชีพมาตั้งแต่นั่นเลย เริ่มขายแฟรนไชส์มาก็มีคนมาติดต่อเรื่อยๆเรื่อยๆ จนทุกวันเนี้ย ป้าก็มีลูกค้าขายดิบขายดี มีลูกค้าเจ้าแรก แฟรนไชส์เจ้าแรกของป้าน่ะ ตอนแรกที่ป้าบอกว่าเขาให้เมียเขาขายใช่ไหม แต่พอเขาขายได้สักประมาณเดือนหนึ่งหรือ2เดือนนี่แหละ ถ้าป้าจำไม่ผิดนะ เขาขายคนเดียว เมียเขาอะขายคนเดียว ประมาณ2เดือนน่ะ ป้าว่า แล้วก็เขาก็เลยให้แฟนเขาอะ แฟนเขาอะ คนที่มาติดต่อป้านี่เนี่ย ออกจากงาน <laughs> แล้วก็มาช่วยกันขาย แต่เขาอะไม่ได้ขายในปั๊มเหมือนป้านะ เขาขายหน้าตลาด หน้าตลาดสด เขาขายดี เขาขายช่วงเช้า เช้าเนี่ยเขาจะออกไปเลยตีสี่ ประมาณตีสี่ครึ่ง เขาเล่าให้ป้าฟัง พอเขาขายเสร็จก็ประมาณ9โมง10โมง เขาก็เข้าบ้านแล้ว พอสัก บ่าย4 โมงเขาก็จะออกมาขายอีกรอบนึงเขาขาย2 รอบ เช้ากับเย็น เขาก็บอกว่าโอ้ยป้าขอบคุณมากๆเลย ที่ให้อาชีพเขาว่าอย่างนี้เนาะ เราก็ดีใจมากเลย ว่าเพราะว่าเขามีเวลาไง เขามีเวลาพักผ่อน เพราะว่าเขาขายแค่ช่วงเช้าเนี่ย9 โมง ถ้าขายดีๆหน่อย8 โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็หมดแล้วเขาเข้าบ้านพักผ่อน ทำอะไร กิจกรรมอย่างอื่นของเขาได้อีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็พอบ่ายๆบ่าย 3บ่าย 4อย่างนี้เขาก็ออกไป ขายสักประมาณทุ่ม2 ทุ่มเขาเข้าบ้านแล้ว คือเขาบอกว่าเขามีเวลาพักผ่อนแล้วก็ มันก็ทำรายได้ให้เขา คือพอเลี้ยงครอบครัว เนี่ยทุกวันนี้เขาก็ยังขายอยู่ มาช่วยกันขาย2 คนผัวเมีย <laughs> เดี๋ยวตอนท้ายคลิป ป้าจะขึ้นรูปตอนที่ป้าไปสอนลูกค้าแฟรนไชส์ให้ดู ตื่นเต้นมาก <laughs> แต่ว่า พอเราทำไปมันก็ ผ่านไปด้วยดี ลูกค้าก็ตอบรับด้วยดี วันนี้ป้าลาไปก่อนนะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ